ใหม่ดาวิกาขอปัดทิ้งดราม่าพลังลบโพสต์ฟาดถึงคนชอบพ่นสิ่งไม่ดีใส่คนอื่น ลั่นไม่หมดหวัง เพราะคนดีๆมีอยู่จริง ถือได้ว่าเป็นคนในวงการบันเทิงที่มักจะถูกวิจารณ์ติติงในรูปร่างเสมอ เมื่อออกมาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลสำหรับนักแสดงนางเอกสาวใหม่ดาวิกา แถมดันเจอชาวเน็ตโยงข่าวลือรักล่ม แต่หลายคนก็ไม่สนใจเรื่องดังกล่าว แต่ดันมาโฟกัสเรื่องรูปร่างของเจ้าตัวซะเฉยๆ โดยก่อนหน้านี้ใหม่เองก็ได้ออกมาขอวิธีการรับมือกับคอมเมนต์หรือพลังด้านลบที่เจ้าตัวนั้นโดนต่อว่า ซึ่งก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์วิธีรับมือ รวมถึงให้กำลังใจเธออย่างมากมายเลยทีเดียว ใหม่ดาวิกาขอทิ้งดราม่าพลังลบโพสต์ฟาดคนพูดไม่ดีใส่คนอื่น ล่าสุดใหม่ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดที่ไว้ที่ดูสดใสสุดๆพร้อมกับแคปชั่นที่ว่า แค่ไม่อ่านไม่รับพลังลบมันช่วยได้เยอะมากจริงๆเราว่าสังคมมันโหดร้ายแต่สังคมดีๆคนดีๆมันมีอยู่จริงนะเราบอกตัวเองว่าอย่าหมดหวังมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกรับอะไร หรือเลือกที่จะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหนใครที่เอาแต่พ่นสิ่งไม่ดีใส่คนอื่น หยุดเถอะมันไม่มีประโยชน์ต่อใครเลยจริงๆ